สะเปงมาว่าจะสมวยตัวตวงตัวอยากหวยอูนอนเปตัวตวงตัวอยากหวยอูนอนเปปานใดเด้พี่สิเสมาหาสิตาอยู่เสเกหัวขันบัวบานบางกลางบึงสามหมู่บัวบานบางกลางบึงสามหมู่ลมนอพีมาผาโจกเกิดผู้เหลืองเนื้อแกงไหวงามหลายเด้เพราะประเทศประทอนไทยเนื้อละไม้ลงมาอธิจาคนงามลามตาคนโกจันโทถึงป่าถึงป่าบรรดวงดาลามาแต่ป่าในท้องอุ่นโอ้คนเอ้ยอดพ่อยิ้มหน่อยหน่อยมาปีพอคุณ หมอลำผู้ใส่ คือรอแถวมือนี่ยิ้มให้ผู้สาวได้คุณพูดโปยิ้ม
เฮ้ยบ่รอจังไดข่อยมื้อนี้ข่อยถอยมาใหม่หมดได้นี่ ตั้งแต่หัวจน
ออกไม่เบิดติข่อยก็ออกไม่คือกันได้มือนี้ ยิ้มนิดเถิดพ่อประคำน้อยยิ้มหน่อยเวลาจะลำบุญตาพ่อมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเปลวเสน่ห์ลอยลมส้มสายยิ้มฟันกินข้าวทีโอ้คนเอ๋ยมาผู้ดีโพดแท่เล่เลี้ยวละสอนหอมดอกซ้อนกินมาลีวัน ตัวฉันกิกกะสันลำพึงตัวฉันกิกกะสันลำพึงดูไหลของคนนั้นตึงสองไหลของคนนั้นก็ตึงทำให้ฉันลำพึงถึงคู่ชีวา ใบหน้าของคุณก็รอสวยผมเป็นถ้วยเกศเก้านาลี ชูช่อเหมือนดอกจะปีขอจับสักทีขอใบสักทีจะได้ไหมพ่อคุณบุญนางหน่อยบ่หวังคอยได้ห่วมบุญนอปีบุญบ่ขาดได้รวมเทียมที่พี่จาแก้วดอกฟ้าอยากจะเด็ดมาดู ตัวฉันไม้มันจะได้ชม ตัวฉันไม้มันจะได้ชมอยากจะเด็ดมาดมเด็ดเด็ดมาดมกว่าจะเอื้อมไม่ถึงหล่อที่จับจริงยิ่งหนอยิ่งมองหากไหลจะเหมือนคิ้วโก่งคล้ายกับวงเดือนหากไหลจะเหมือนตัวเจ้าไม่ขี่โอ้คนเอ้ยเมืองคนหรือบลาบือบานไผ่หาใสกับพ่อมาพี่จังเห็นจังเห็นโอ้ยมาพี่จังเห็น มื้อนี้ให้กะยาเป่าตีเนาะค่ะเนาะ ดีกะยาเป่าโยกให้ฟังหูไว้หูพี่น้องเคยเบิ่งหมอลำมาหลายผู้หลายคนแล้วเห็นเป็นจังไดก็พิจารณาเป็นหมู่ลูกหมู่เต้าหมู่น้องหมู่นุ่งไปให้ฮอดตีสองกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ผู้ที่ลืมบ่ได้มื้อนี้ได้จ้างหมอลองหมอลำ มาเสพซ่องสลองงานให้พี่น้องได้ม่วนด้านหน้าเวทีมื้อนี้ผู้สำคัญที่สุดในมื้อนี้คือท่านเจ้าภาพของเฮาเนาะค่ะเนาะหันมาเว้าบอนสำคัญ หันไปหาศรัทธา ผู้จัดงานวันนี้น้อมจิตใจทำทาน ปรารถนาบ่มีเวรเว้นอิหยังอย่ามาของสนองนำเด้อ เด้อ แม่ สังขารแปรเปลี่ยนปิ้นว่าพินหน้าว่าลำคอย คุณแม่ท้องดีหานโกธาเอ๋ยเลยเล่าภาคลูกจอยสัพพสิ่งเงินคำลูกเต้าญาติพี่น้องเลยสร้างน้ำทำบุญหาสารทุนเงินตาวานลงปงไว้ ยามตายไป จากได้ไปเมืองฟ้า เทวดาเห็นแห่ คิดเห็นคุณพ่อแม่ผู้ไปเลี้ยงตั้งแต่น้อยจนเฮาได้ว่าใหญ่ยืน วันคืนนับบ่ได้ไปหน้าจักสำใด คันเฮาทำบุญไว้ไปใส่บ่ตกต่ำพี่น้องเอ๋ยบุญจักน้ำชักหนาวเทียนข้างเป็นบ่วาง คงสิทิมไม่ข้างไว้แต่ความดีบุตรธิดาอยู่ทางหลังละห่วงน้ำผู้ตายแล้ว จังได้พากันสร้างสังฆทานทอดไป ส่ง สาธุเด้อ สาธุเด้อท่านเจ้าภาพคอยสมมาตรแบ่งศรัทธาได้ดอกแต่งทานพอสังขารขันหา อานิจจังวัฏสังขารา คนเกิดมามันบ่เที่ยงนับมือเอียงแล้วคอยไปหน้าอยู่บ่เศร้า เพิ่นจะเอาต้นเขาตายไปมิดซี ลีไปหอดโกปาสาเป็นหน้าเวทนา ญาติกาอยู่ทางบ้านเป็นห่วงน้ำลายน้ำตาไฟ ลิ้นไหลหำคณี ทั้งไห้ จนใจแท้ลูกว่ามีแนวฝากลูกหากได้เท่านี้ ปัจจัยสร้างดอกทรงผล เพื่อให้แม่นั้นพ้นจากทุกสงสารให้ไปถึงเมืองนิพพานบอนมันสนุกล้น ลูกยังทำกุศลสร้างทางทางที่ทอดเพื่อไปหอดสันฟ้า เทวดาหุ่มแห่น คุณแม่ท้องดีหางโคท่าเอ๋ย ให้สายน้ำบุญคำสายแนะนำสู่บาทยางเด้อแม่เด้ออย่าได้ไหลลาข้างวางไว้ให้ลำมอง ให้เจ้าไปถึงห้องสวรรค์ทองสั้นต่อต่อ หอปราสาทขอมอง หอปราสาทขอมอง ผู้ เด้อเจ้า วางวิมานพุ่นเด้อเจ้า วางวิมาน วิญญาณเอ้ยโอ้ยน้อย ละนา ค่ะอวยพรในดวงวิญญาณของคุณแม่ ผู้ที่ไว้ชนไปล่วงลับดับขันจากลูกจากเต้าไปคือคุณแม่ทองดีหานโกธาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเบิดเว้นเบิดกรรมเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ลูกเต้าเล่าหลานญาติพี่น้องบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณระลึกถึงคุณงามความดีของคุณแม่จังได้เฮ็ดน้ำสร้างน้ำทำบุญเฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องของเฮาชาวพุทธเนาะค่ะเนาะส่งไปถึงคุณแม่ทองดีเนาะค่ะเพื่อสิได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะค่ะและก็ขออวยพรอวยโชคอวยชัยให้ท่านเจ้าภาพเฮาสุขุสุคนและญาติพี่น้องเฮาสุขุสุคนร่ำร่ำรวยรวยทำบุญเร็วให้ได้บุญใหญ่เนาะค่ะเนาะได้แต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเสียงปรบมือขอบคุณและเป็นเกียรติให้กับท่านเจ้าภาพเฮาเนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ